สนใจติดต่อด่วนมีคันเดียว Toyota Camry 2.0G Extremo สีดำ ปี 2015 ราคาพิเศษ 538,000 บาท ฟรีดาวน์ รถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดง รับประกันไมล์แท้ 100% โดยศูนย์บริการ Toyota ประวัติดีไม่เคยมีเคลมเช็คศูนย์ตลอด ไมล์แท้ 95,874 กิโลเมตร ชุดแต่ง Extremo แท้จากโรงงาน ภายในสีดำเบาะหนังดำสลับลายไม้เฉพาะรุ่น Extremo พวงมาลัย Multi Function บวก Cruise Control บวก Paddle Shift เครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีเครื่องแบบใหม่ แรงขึ้นทนขึ้นอัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันใช้ E20 ได้ รุ่นท็อป Full Option สภาพสวยใหม่ทั้งภายในและภายนอก สวยเดิมทั้งคัน เครื่องดีช่วงล่างดีเยี่ยมขับดีเยี่ยมอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ทุกจุด รับประกัน ไม่เคยชนหนัก พลิกคว่ำหรือจมน้ำ สนใจโทร 0864234699